สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ สวัสดี FC น้องพลและน้องบัวนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ มาเสิร์ฟความหวานนะคะ พาชมโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เคมีที่เข้ากันมากๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มหล่อสาวสวยคู่นี้เนาะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า
อยากคู่กันอีกไหม อ้าวทำไมเงียบอ่ะตอบสิเขาอยากได้ยินเสียงนะเธอ
ก็ได้ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมแค่ก็ได้อ่ะ
ได้ครับอยากคู่กันอีกมากเลยครับ แล้วต้องถามไปอีกนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาคู่ให้ใหม่บัว
อุ้ย
สด เดี๋ยวพี่หาพี่หาสดแล้วหล่อให้ไม่ต้องกลัวหนู
ผมขอเล่นดีกว่า
นี่นี่คือห่วงหรืออะไรห่วงหรืออะไรหึงเหรอขอขอช็อตหึงตาโตหน่อยได้ป่ะ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วทำท่าเอง
ถึงใครอ่ะ
ก็ถึงใครก็ได้นะจับมือ เฮ้ย
หรือว่าแค่อยากเอา